ตัว น้ำจุ่ม ป๊าป๊าไม่ให้ค่ะ
ไม่ให้ถ่ายเหรอ โอเคโอเคปาไม่ถ่ายละ
ได้อยากกินตอมมี่
อยากกินกัมมี่เหรอ ไหนต้องพูดก่อนพูดตามป๊าป๊านะ ไทก้าอยากถ่ายรูปครับ
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบสายการบินแอร์เอเชียบินคุ้มเฟิร์เก้าหกเที่ยวบินที่
โอเค
เอฟ ดี สามศูนย์เก้าหนึ่ง
ไทก้าให้ป๊าป๊าถ่ายรูปได้ครับ
เอฟดีสามศูนย์เก้าหนึ่งขณะนี้เครื่องพร้อมแล้วจะออกเดินทางไปยัง
พูดสิ
ไม่ไม่ให้
ภูเก็ตณประตูทางออกหมายเลขห้าสิบหก
จะอยากได้คนนี้
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
นี่ไง
สิบเก้า สายการบินขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการการ
ต้องบอกก่อนไทก้าอยากให้ป๊าป๊าถ่ายรูปครับ
ให้ป๊าป๊า
เว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อยหนึ่งเมตร
ให้รู้
ครับผม
ในขณะที่รอสายตรวจบัตรที่นั่งและระหว่างเดินทางไปยังเครื่องบินเพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารเจ้าหน้าที่การเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนแถวที่นั่งซึ่งจะเริ่มจากด้านหลังเครื่องไปยังด้านหน้าเครื่องในลำดับแรกขอเรียนเชิญผู้โดยสารในโซนที่สองแถวที่นั่งที่
ป๊าหยิบให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวหยิบก่อนเดี๋ยวหยิบก่อน
ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ดแถวที่นั่งที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ดขึ้นเครื่องได้ก่อน
ไม่แกะเล็บลูกไม่กัดเล็บด้วย
และตามด้วยผู้โดยสารโซนที่สามแถวที่นั่งที่ หกถึงสิบเก้า และโซนที่หนึ่งแถวที่นั่งที่ หนึ่งถึงห้า ตามลำดับเพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งกรุณาแสดงบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางโดยเปิดหน้าที่มีรูปภาพพร้อมบัตรที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่และลูกเรือณประตูทางออกแอร์เอเชียเสียใจมากกว่าเรียนความเป็นคนสำคัญขอบคุณครับ
อือหือค่อยๆกินนะลูก
เดี๋ยวยังไม่หมดปากเลย
เออไอชิ้นแรกยังไม่หมดเลยช้าๆเดี๋ยวติด คอ
Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to AirAsia Flight F B three zero nine one. F B three zero nine one bound for Phuket is ready for boarding to the boarding gate number fifty-six. Due to the pandemic of the COVID nineteen, please kindly ensure that you keep a social
จะเอาเอง
เจ้าอีกเห รอ
distancing from the early gate when you are the boarding process.
ค่อยๆเคี้ยว เคี้ยวก่อนในปากอ่ะ
When boarding your aircraft by zone number which can be found on the boarding pass. At this time, we would like to invite passengers in zone number two from row number twenty to thirty-one, from row number
ฟังนี่ เขาพูดอะไรอ่ะข้างบนอ่ะ
จะ กิน
twenty to thirty-one to board first, and followed by passenger in zone number three from row number six to nineteen and zone number one,
อ่าอ่า
ไทก้า
row number one to five.
ไทก้าชวนป๊าป๊าเล่นเกม ยัง
Please have your passport and photograph and show the boarding pass ready for inspection by our staff in cabin crew.
ห้า สิบอ่ะ ห้าห้าทำ ไง ไอ้นั่นมัน สิบ
Once again, please ensure the social distancing and
ห้า
เออ
เอาละหนึ่งสองสามสิบ
all flight.
สิบ
ห้า
ห้า
เออสิบ
สิบ
เออ
โอ้เกมโปรดป๊าป๊าเลยนะ ค่อยๆกินนะจะหมดแล้วเนี่ยรีบกินเดี๋ยวหมดไม่มีกินแล้วนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณธรรมรัตน์คุณธรรมรัตน์ผู้โดยสารเดินทางในเที่ยวบิน เอฟ ดี สามสามเจ็ดสี่ เอฟ ดี สามสามเจ็ดสี่ออกเดินทางไปยังอุบลราชธานีกรุณาแสดงตัวขึ้นเครื่องบินด่วนค่ะณประตูทางออกหมายเลขห้าสิบห้าประตูทางออกหมายเลขห้าสิบห้าขอบคุณค่ะ
ไอ้อ้วนเลย ค่อยๆเคี้ยวหน่อยเคี้ยวเคี้ยวสิ
และในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารในโซนที่สามครับโซนที่สามแถวที่นั่งที่หกถึงสิบเก้าแถวที่นั่งที่หกถึงสิบเก้าในเที่ยวบิน ที เอฟ ดี สามศูนย์เก้าหนึ่งสู่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตขึ้นเครื่องได้แล้วประตูทางออกหมายเลขห้าสิบหกครับ
แม่แม่ ถ่า
Thank you for your
ย
this time we would like to invite passengers in zone number three from row number six to nineteen from row number six to
ป๊าไม่ ได้ถ่ายหน่อยป๊าถือโทรศัพท์ ไว้เฉย
แม่ป๊าป๊า
nineteen of Air Flight F D zero nine one bound for Phuket International Airport.
ป๊าไม่ได้ถ่าย <laughs>
Escort to the gate number fifty-six. Thank you.
มวนท้องสุด
เฮ้ยเฮ้ยปวดอื้อเปล่าทำท่าอย่างเงี้ย
ๆ กินข้าวยัง ไทก้าไปอื้อเปล่าอื้อห้องน้ำไปเปล่า ปวดอื้อปะครับ ปวดปะครับ
ดูสวดทรง
ไปอื้อเปล่า
ช่วงเวลานี้เลยด้วยปกติแล้วเนี่ย
ไม่อื้อนะ อื้อบอกมามีนะ มีพาไปอื้อห้องน้ำโอเค แต่แม่เนี่ยแหละ ปวด
หนึ่ง
อ้าวยังไม่ไปเหรอ
กินอาหารเช้ายัง ปวดแต่ไม่มาเพราะว่ากินกาแฟไปมันเลยปวด
อือหือโคตรทรมานอ่ะ
อืมไปที่บนเครื่องเลย อืม อร่อย เพราะพี่นัท
อุ๊ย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 
รู้ตก
กูตกแล้ว
ว่าขึ้นเครื่องไปแล้วมั้ง